คำถามให้เขียนชื่อลงที่กระดาษคำตอบ กระดาษคำตอบจะมีอยู่2อย่างคือกระดาษคำตอบที่เป็นกากบาท แล้วก็อีกแผ่นหนึ่งจะเป็นกระดาษคำตอบที่เป็น เขียนคำตอบลงไปเนาะ เขียนชื่อแล้วก็กลุ่มด้วย ชื่อก็เขียนให้ชัดหน่อยเนาะเพราะบางทีเขียนแบบว่า อ่านยากนะ อะไรดูสวยมากเลยอ่านยากหน่อย ไม่ต้องสวยมากแต่อ่านง่ายๆแบบพ่อครัวนะ
ค่ะก็ขอเจริญธรรมสำนึกดีท่านผู้รับชมทุกท่านนะคะ
แจกไปแล้วเขียน ชื่อเนาะแต่อย่าเพิ่งทำเนาะเดี๋ยวทำพร้อมกัน
ขณะนี้ก็พร้อมแล้วนะคะเตรียมพร้อมแล้วในเวลา
ตอนตีระฆังเป้งๆนะ
5 นาฬิกาของวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ
พร้อมกับทางบ้านด้วย ส่งให้ทางบ้านมาทำด้วย ทำสบายๆไม่ต้องซีเรียสนะ
งานพุทธาภิเษกสุดยอดปาฏิหาริย์ของพุทธ
ไม่เหมือนสอบแบบอะไรเอาเกรดเอาคะแนนเอาเหรียญอะไรพวกนี้
ครั้งที่ 45 นะคะที่ราชธานีอโศกค่ะ
อันนี้เราเอาความ
เจริญธรรมคุ
รู้สอบเอาความรู้
ณที
รับรองข้อสอบง่ายมากเลย
ค่ะทุกท่านนะคะภาพเสียงเป็นอย่างไรรบกวนแจ้งให้เรารับทราบด้วยนะคะ
ทำแล้วจะยิ้ม
ค่ะซึ่งขณะนี้ท่านสมณสิกขามาศก็กำลังแจกข้อสอบกันนะคะ ครั้งนี้ก็มีนักเรียนนะคะตั้งแต่สมุนพระราม
ตอบทั่วกันทั่ว
จนถึงชั้นปวส นะคะ
อโศกเลยนะ เดี๋ยวทางบ้านก็จะมีข้อสอบให้ด้วย
ค่ะ ครั้งนี้สอบ ทุกทั่วเลยนะคะชาวอโศกนะคะ
อ๋อ คือ
ทั้งสอบออนไลน์ทั้งแต่ละพุทธสถานค่ะ
กระดาษคำตอบมันจะมีกขคงใช่ไหมให้เรากากบาทลงไปนะ ข้อที่เราจะตอบนะกากบาทข้อละ1กากบาทเท่านั้นนะ บางคนแบบขยันมากเลยข้อ1 4กากบาทเขียนหมดเลยโอ้ ถูกหมดเลย
เขาบอกว่าอาปากบอกว่าสอบได้ให้เขาไปสอบพร้อมกับคนที่เขาจะช่วยเลยอะค่ะท่าน
ถ้าเรา กากบาทไปแล้วเราก็อยากจะเปลี่ยน แบบมันผิดอะไรเงี้ย ก็ให้ใช้น้ำยาลบความผิดนะ มีป้าเข็มมีพร้อมเลยคนที่ไม่มีน้ำยาลบความผิดก็ยกมือขอยืมก็ได้นะคงไม่ห่วงเนาะ เพื่อนๆให้ยืมได้นะ ถ้าไม่เอาก็ วงกลมเอาเหรอ เวลาเราตรวจเราจะยากนะ บางคนไม่มีน้ำยาลบความผิดนะใช้ วงกลมหรือขีดค่านะ ถ้าวงกลมเนี่ย เวลาเราตรวจเราจะใช้ไอ้กระดาษไปทาบไงถ้าวงกลมแล้วมันไม่เห็นวงกลม มันก็ ยาก โอ้ ของพันเต อ๋อสงสัย ปะตรงเตือนอยู่ไหนเอ่ย รู้สึกว่ามีอยู่กลุ่มหนึ่งกระดาษคำตอบไม่พอ
เอาอันนี้ก็ได้ค่ะท่าน
มัน นี่พันเต
รับชมบรรยากาศไปก่อนนะคะ วันนี้เป็นวันพระนะคะวัน
มีกี่อันนะท่านกี่อัน
มาฆบูชาค่ะ
เยอะเลยสงสัยเขาจัดมาผิด
กลุ่มไหนเหลือก็เอาไปก่อนแล้วกันนะคะ
คนไหนทำไปแล้วง่วงเมื่อยก็นอนได้เลยนะ
กลุ่มไหนเหลือไป
ตามสะดวก
เดินมา
ให้ทุกท่านได้รับชมบรรยากาศของชั้นล่างเฮือน 00กันก่อนนะคะ
ขาดเยอะไหมคะ
10 อัน 10 อัน 10 อัน
ในใครยังไม่ได้กระดาษคำตอบคะ
ใครไม่ได้กระดาษคำตอบยกมือขึ้นเดี๋ยวสิกมาศไปให้ อ๋อข้อสอบเต้
ใครยังไม่ได้ช่วยยกมือด้วยค่ะ
เต้ครับเต้เข็มเก้าครับ
ใครยังไม่ได้กระดาษคำตอบ
เจริญธรรมคุณประสงค์นะคะ
มีแผ่นหนึ่ง
โอเสียใจเรื่องคุณแซมดินค่ะ
แผ่นเดียวเท่านั้น
ภาพเสียงเป็นอย่างไรรบกวนแจ้งให้รับทราบด้วยนะคะ
ใครมีกระดาษคำตอบเหลือ คุณปัดตรงเตือนขอกระดาษคำตอบเพิ่มเติมด้วยนะคะ ข้อสอบมีแล้วแต่ว่ากระดาษคำตอบไม่พอ
กระดาษคำตอบกลุ่มไหนเหลือครับขอกลุ่มนี้หน่อย
กลุ่มสีส้มไม่พอนะคะ
นี่สิกมาศ กระดาษคำตอบกลุ่มสีเหลืองขาดประมาณสัก 5-6 คน
สีส้มก็ไม่มีนะคะ
กระดาษ สีส้มด้วย สีชมพูด้วย
ไม่มี คุณสินสนิทช่วยเดินขึ้นไปชั้น2หาปัดตรงเตือนด้วยค่ะ
คุณสินสนิทช่วย
ถ้าสมมุติว่าเวลาตี 5แล้วนี้เราก็จะให้คนที่ยังไม่มีนะวงหัวข้อไปก่อนแล้วกันนะคะ
ใช่ใช่กากบาทเข้าไป
ค่ะ
ในกระดาษคำตอบก่อนแล้วเดี๋ยว
เหลือเวลาอีก 2นาทีนะคะเราจะลั่นระฆังนะคะสอบค่ะอีก2นาทีนะคะรอเพื่อนสักนิดนึง คนไหนที่ยังไม่ได้กระดาษคำตอบยกมือด้วยค่ะยกมือ
มาแล้วมาแล้วสิกมาแดงกันมาแล้ว
ค่ะ
มา
สิกมาสิริพรด้านหลังด้วย
ยกมือไหว้ โอ้มีม้ามาขอตัวช่วย มาอยู่ตรง อ้าวมาขอตัวช่วย
ค่ะ
ใครเป็นตัวช่วยให้ธรรมะหน่อยนั่นป้าปลากระพงยก
ตอนนี้นะคะพี่น้องท่านใดที่ไม่ได้ร่วมสอบนั้นต้องการตัวช่วยซึ่งมีน้องทำ อ๋อค่ะ กระดาษคำตอบกำลังไป ตามอยู่นะคะ นะคะ ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่มีกระดาษคำตอบนะขอให้เราวงหน้า วงที่ข้อสอบไปก่อนนะคะ แถวนี้ท่านใดยังไม่มีกระดาษคำตอบคะ1 2นะคะ2คนนะคะ
ตีไม่ได้อะ
2 ค่ะ ตอนนี้ท่านใดที่ไม่มีกระดาษคำตอบช่วยยกมือขึ้นค่ะ คนที่ยังไม่มีกระดาษคำตอบเลยค่ะ 1 2 2กับ 4
มีสองคน ก็ได้ละอีกคนหนึ่ง
เท่ากับ4ชุดนะคะ4ชุดค่ะที่ยังไม่ได้นะคะ4ชุด4 ชุดได้แล้วนะคะ 4
ได้ละสีส้มนี่ติ๊กได้ละ
ค่ะ ทนายแดงได้ยังคะ
พ่อเห็นจริงหลวงพ่อเห็นจริงที่ตี้
ได้แล้วนะคะ
สีเหลืองหนึ่งคนครับหลวงพ่อ
ค่ะ
ที่ตี้อ่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะอีกแป๊บหนึ่งนะคะ
คนสุดท้ายแล้ว
ค่ะ ได้แล้วนะคะ
คำถาม
สรุปว่าสีส้มได้กระดาษคำตอบแล้วนะคะ
หนู เอื้ออีกคนหนึ่ง
ค่ะขณะนี้เวลาตี 5แล้วนิมนต์
เรียนมาก
นิมนต์ท่าน มือมากค่ะท่านช่วยเล่าระฆังให้หน่อย
ละครัง
ตี เดี๋ยวจะเอาไมค์ใส่ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
อ๋อ เดี๋ยวทางนี้ยังไม่ได้พัก
ค่ะตอนนี้ก็เป็นการซ้อมเคาะระฆังก่อนนะคะค่ะ
เริ่มทำข้อสอบได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ
ทำโลด
ค่ะก็ถึง
ตอนนี้เราทำข้อสอบร่วมกับพุทธศาสตร์ต่างๆนะคะ
บรรยากาศของการลงมือสอบกันได้แล้วนะคะ
กรุณาปิดเสียงโทรศัพท์มือถือด้วยนะคะเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ดังรบกวนเพื่อนๆนะคะ
พระท่านค่ะ บรรยายนิดนึงได้ไหมคะ บรรยายนิดนึง เดี๋ยวค่ะหาค่ะ
พี่น้องที่ดูออนไลน์ทาง Facebook อยู่สามารถ ทำข้อสอบร่วมไปด้วยนะ ข้อสอบอยู่ใน Facebook บุญนิยมทีวีหรือว่าอยู่ในไลน์ต่างๆ ตอนนี้เราถ่ายทอดสดด้วยนะในการสอบครั้งนี้
อะไร ฮะ ใช่พูด
วันนี้สอบ
ฮะ
งานพุทธา ครั้งที่นี้วันนี้เป็นวันมาฆะด้วยใช่ไหมคะ
อ่า
ค่ะค่ะนิมนต์เลยค่ะ
อ๋อวันนี้เป็นวันมาฆบูชา เรา เคย งานพุทธาภิเษกครั้งที่45เราก็มีการสอบธรรมะนะกันทั้ง ภาคปฏิบัติและภาคปริยัตินะนี่ทำสอบทางภาคปริยัติผลจากการปฏิบัตินะแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ร่วมกันนะ คนก็ประมาณสัก 200-300 คนที่จะมาสอบร่วมกันนะ เด็กมาสอบก็เพื่อจะได้ทดสอบการฟังธรรมตลอด ได้ฟังธรรมมานะ ส่วนจะผิดจะถูกไม่มีปัญหาอะไรนะทุกคนก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์ของตัวเอง ได้นะ เพราะฉะนั้นแต่ละคนแต่ละคนก็ตั้งใจทำ ตามที่ควรจะได้ นะก็ดีไม่ใช่สอบปริยัติที่เอา อะไรล่ะเอาปริญญา แต่สอบให้รู้จักว่าธรรมะที่เราควรจะเรียนรู้อะไรบ้างเท่านั้นเองนะ เด็กๆก็พยายามตั้งใจทำ อย่างน้อยก็ได้ผ่านหูผ่านตาในสิ่งที่ดีต่อไป แล้ว
ค่ะและภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะการสอบครั้งนี้ก็จะมีทั้ง เนี่ยนะคะการมุมนี้นะคะสีเขียวก็เป็น มุมแยกกลุ่ม เว้นระยะห่างนะคะกับพี่น้องญาติธรรมที่เข้ามาร่วมสอบนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นสีส้มค่ะ เป็นสีส้ม ด้านนี้นะคะ
กระดาษคำตอบขาดหนึ่งชุด ใครมีเอ่ยบ้าง มาสิกมา
ส่วนด้านถัดมาก็จะเป็นสีม่วงค่ะ สีม่วงคือกลุ่มที่คุ้มตะวันออกค่ะ ก็ตามที่ท่านสมณะได้แจ้งไปเมื่อครู่นะคะ ก็เป็นการสอบภาคปริยัตินะคะ ซึ่งภาคปฏิบัติเราก็ได้ทำกันมาแล้วนะคะ ในช่วง ที่ผ่านมานะคะ ในการทั้งรวมกลุ่มการทำงานนะคะ แต่ละสีค่ะ ในชั้นหนึ่งนี้ก็จะมี ทีมแต่ละสี และนักเรียน โรงเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศกนะคะ ตั้งแต่ม.1 จนถึง รวมทั้งนักเรียน วิทยาลัยอาชีวศึกษาสัมมาสิกขาวิชารามด้วยค่ะ ที่ร่วมสอบด้านนี้เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศด้านบนชั้น2นะคะค่ะเชิญเลยค่ะ ค่ะเชิญชั้นสองพร้อมๆกันเลยนะคะ
ข้อ 8 ที่สุดของพุทธคือกอไก่นิพพาน ขอไข่ สิ้นบาปสิ้นบุญ คอควาย พ้นทุกข์อริยสัจงองูถูกทุกข้อ
ครับผมงองู
งองู ข้อ 9 พระโพธิสัตว์ระดับ 7 ผู้มีสยังอภิญญา มีอะไรเป็นเครื่องชี้วัดที่ถูกที่สุด กอไก่ รู้สัมมาอริยมรรคมีองค์ 8 ขอไข่ รู้บาปรู้บุญ คอควาย รู้โลกนี้โลกหน้า งองูถูกทุกข้อ
งองูครับ
ต่อไปข้อ 10 นะครับ ผู้ปฏิบัติธรรม
ค่ะมุมนี้ก็เป็นมุม
บรรลุแล้ว
ในการช่วยสอบนะคะ
มีธรรมะอะไรเป็นเศรษฐศาสตร์ที่สูงที่สุด คือธรรมะหมวดใด ผู้ปฏิบัติธรรมบรรลุแล้ว
ซึ่งผู้ที่ขอการช่วยเหลือในการสอบก็คือจะ สายตาอาจจะไม่ค่อยดีนักนะคะอาจจะให้ช่วยอ่านข้อสอบให้นะคะ ด้านนี้อีกด้านหนึ่งค่ะ
ถูกทุกข้อ
โลกนี้โลก
ข้อคอควายยายข้อคอควายตรงนี้ ต่อไปข้อ10ตรงนี้นะคะ10ค่ะ
ค่ะนี่ก็อีกเป็นมุมหนึ่งนะคะของการช่วยสอบค่ะ
นะคะผู้ปฏิบัติธรรมแล้ว มีธรรมะอะไรเป็นเศรษฐศาสตร์ที่สูงที่สุดคือ ผู้ปฏิบัติธรรมบรรลุแล้วมีธรรมะอะไรเป็นเศรษฐศาสตร์ที่สูงที่สุดคือธรรมะหมวดใด ก มณี 8 ข
เกิดมาเป็นคนไม่หลายล้านปีเท่าไหร่
จรณะ 15 กวรรณะ 9 งโพธิปักขิยธรรม 37
เคยเกิดมาเป็นคน ไม่หลายล้านปีเท่าไหร่
ผู้มี
อรหันต์ที่มี
จรณะ 15 ไหม
อภิญญาน้อยเพราะอะไร กาหรือยัง ข้อ 16 ข้อ 16นะคะนี่ข้อ
ไปข้อ 11 ค่ะนะคะข้อ 11 ผู้เกิดมา
16หนูกาผิดข้อ 16
ส่วนมากเกิดมาพร้อมกับอะไร
หนูไปกายังไม่อ่านข้อ 17เลยไปกาข้อ 17 อรหันต์ที่มีอภิญญาน้อย
ผู้เกิดมาส่วนมากเกิดมาพร้อมกับอะไร ก วิชา ขออวิชชา
อรหันต์ที่มีอภิญญาน้อยเพราะว่าอะไร กอไก่เลี้ยงให้เกิดปัญญาไม่กำไรเลย
คอควายอ่านหนังสือไม่ออกเลย อ่านหนังสือไม่ได้แม้แต่ภาษาเดียว
ขอไข่เลี้ยงให้ตกกรตีเพราะทางบ้านไม่มีเงินส่งเรียน
งองูเคยเกิดมาเป็นคน
คอควายอ่านหนังสือไม่ออกเลยอ่านหนังสือไม่ได้แม้แต่ภาษาเดียว
ไม่หลายล้านปีเท่าไหร่ ที่มีสยิง
งองูเคยเกิดมาเป็นคนไม่หลายล้านปีเท่าไหร่
ที่ อรหันต์ที่มีอภิญญาน้อยเพราะว่า
เอางองู นะ เทวตาพลีที่สัมมาทิฏฐิตรงกับข้อใดมากที่สุด เทวตาพลีที่สัมมาทิฏฐิตรงกับข้อใดมากที่สุด กอไก่นะคะ เศรษฐีลดความตระหนี่โดยสละทรัพย์ไปให้คนยากไร้
ข้อเทวดาพลีที่สัมมาทิฏฐิตรงกับข้อไหน รู้จักเทวดาพลีเปล่าครับ กอไก่ เศรษฐีลดความตระหนี่โดยสละทรัพย์ไปให้คนยากไร้ ขอไข่ชาวนาเอาข้าวเอาน้ำเอาหญ้าไปบูชาพระโคที่ถือว่าเป็นเทพที่ดูแลนา คอควายบุกรุก บูชารุกขเทวดาด้วยข้าวมธุปายาสเพื่อให้ท่านบันดาลให้ได้ลูกชาย ข้อไหนคือเทวดาพลีที่สัมมาทิฏฐิ ตึงตึงตึง เอาข้อไหนดี ทันไหมครับ
ค่ะก็การสอบครั้งนี้นะคะก็ตามที่บอกนะคะส่วนด้านบนชั้น2นี้ ก็จะเป็นมุม การสอบของนักเรียน สมุนพระรามค่ะ ค่ะชมนี้นะนิดนึง ก็เล่านิดนึงเอ๊ะออกมา ค่ะ ได้
เจริญธรรมสำนึกดีนะคะสำหรับเช้าตรู่ของวันนี้นะคะซึ่งเป็นวันพระ เป็นวันที่พวกเราชาวบ้านราชตื่นแต่เช้าค่ะ ตี 4:30มาช่วยกันจัดห้องสอบและตอนนี้นะคะกำลังสอบส่วนใหญ่จะอยู่ที่ชั้นล่างเฮือน00ส่วนบริเวณนี้ชั้น2ตึก00ค่ะเป็นห้องสอบของนักเรียนระดับประถมและก็เป็นผู้ใหญ่ที่จะต้องใช้ตัวช่วยค่ะเมื่อรับข้อสอบแล้วก็จะมาสอบที่นี่นะคะสำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นนักเรียนประถมอย่างเช่นป.1 ป.2 ที่จะต้อง มีผู้ใหญ่ช่วยอ่านนะคะช่วยอ่านช่วยเขียนให้ในบางตัวที่ยังเขียนไม่ถูกค่ะ และอีกห้องหนึ่งนะคะซึ่งเป็นห้องที่ผู้ใหญ่ต้องมีตัวช่วยค่ะก็อย่างเช่นผู้ใหญ่ที่ตามองเห็นไม่ค่อยชัดผู้ใหญ่ที่อ่านหนังสือไม่ออกก็จะมีตัวช่วยนะคะซึ่งเราจัดไว้3ห้องค่ะก็คือห้องเรียน2ห้องแล้วก็ตรงห้องประชุมอีกห้องหนึ่งนะคะ ปีนี้รู้สึกว่าผู้สอบแบบมีตัวช่วยน้อยนะคะคนมาใช้บริการ สถานที่ตรงชั้น2ตึก00ก็เลยดูเบาบางค่ะแต่ว่าที่หนาแน่นนะคะก็คือที่ชั้นล่างเฮือน00ค่ะมีทั้งผู้ใหญ่ตามคุ้มต่างๆนะคะก็นั่งตามคุ้มสีแล้วก็เด็กนักเรียนซึ่งอยู่ประจำคุ้มสีค่ะบรรยากาศที่ดิฉันเดินผ่านขึ้นมาเมื่อกี้นะคะเงียบสงบค่ะโดยจะมีท่านสามณะท่านสิกขมาศ คอยนั่งรับข้อสอบที่เวลาที่พวกเราสอบเสร็จแล้วก็ส่งท่านนะคะ คิดว่าได้เห็นบรรยากาศแล้วพี่น้องก็คงจะประทับใจวิธีของนักปฏิบัติธรรมในยุคนี้นะคะที่พวกเรามีทั้งการเรียนรู้ธรรมะจากพ่อครูในช่วงธรรมวัดเช้ามีการลงภาคสนามเพื่อให้เกิดภาษาจะได้เรียนรู้อ่านเวทนาตนเองแล้วก็มาทบทวน การฟังธรรมว่าเข้าใจขนาดไหนในการสอบครั้งนี้นะคะ ก็ขอรายงานเพียงเท่านี้นะคะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะก็ การรายงานก็ยุติตามแค่นี้ไปก่อนนะคะตามที่ อาปะตรงเตือนได้แจ้งไปเมื่อครู่ค่ะขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ